สวัสดีค่ะ Happy IT วันนี้จะมาสอนดูดเสียงออกจากคลิปวิดีโอกันนะคะ ด้วยแอป kinemaster เข้าไปที่แอป kinemaster ได้เลยค่ะ แล้วกดบวกเพื่อสร้างโปรเจกต์ใหม่นะคะ เลือกเป็น 16:9 เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็กดที่ Media ค่ะ เลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการจะดูดเสียงออกนะคะ อ่ะ เลือกเป็นอันนี้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวลองฟังเสียงเดิมของต้นฉบับในคลิปดูก่อนนะคะ
Happy IT นี้จะมารีวิวขาตั้งกล้องกันนะคะ ซื้อมานานหลายเดือนแล้วก็จะเย็นๆหน่อย
มาดูดเสียงออกกันเลยนะคะ แตะที่คลิปเลยค่ะ แล้วก็เลือกตรงเมนูด้านล่างสุดเลยนะคะ Extract Audio ค่ะ ปั๊บ เนี่ยค่ะ ลองสังเกตดูนะคะ คลิปเสียงจะถูกแยกออกมาเป็นอิสระจากตัวภาพวิดีโอแล้วนะคะ เราจะสามารถทำอะไรกับคลิปก็ได้อย่างอิสระค่ะ แตะที่ตัวคลิปเสียงเลยนะคะ ก็เดี๋ยวลองตัดออกดูนะคะ เลือกที่กรรไกรค่ะ เนี่ยค่ะ คลิปเสียงจะถูกตัดออกแล้วแต่คลิปวิดีโอจะไม่ถูกตัดนะคะ เราสามารถทำทุกอย่างเป็นอิสระแยกจากตัวคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ เราลบคลิปเสียงบางส่วนทิ้งก็ได้ค่ะ โดยที่รูปภาพของเราคลิปวิดีโอของเราจะไม่ถูกลบออกไปนะคะ หรือเราจะพากย์เสียงแทรกเข้าไปใหม่เสียงทับกับเสียงเดิมเข้าไปใหม่ก็ได้นะคะ แตะที่ตัวคลิปเสียงเลยค่ะ ก็กดที่รูปถังขยะเป็นการลบนะคะ ก็แตะที่ตัวคลิปเสียงอีกส่วนหนึ่งก็ขยับเข้ามาให้มันติดกันค่ะ เสียงก็จะถูกบางส่วนก็จะถูกตัดออกไปแล้วนะคะ โดยที่วิดีโอยังต่อเนื่องอยู่ไม่มีการตัดออกไปค่ะ ลองลบคลิปเสียงทิ้งออกไปทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ แตะที่คลิปเสียงแต่ละช่วง แล้วก็กดที่รูปถังขยะค่ะ พอไม่มีเสียงแล้วเราก็พากย์เสียงใหม่เข้าไปอะค่ะ ใส่เอฟเฟกต์เสียงได้เต็มที่เลยแหละค่ะ ลองทำดูกันนะคะ Happy IT ค่ะ